La Tomatina สงครามมะเขือเทศสุดมัน ใครอยากเปียกมะเขือเทศยกมือขึ้น เตรียมตัวพบกับเทศกาลปามะเขือเทศสุดฮิตจากสเปนที่จะทำให้คุณเปียกปอนไปด้วยสีแดง La Tomatina ไม่ได้มีที่มาที่ยิ่งใหญ่ เล่ากันว่าเริ่มจากวัยรุ่นทะเลาะกันแล้ว เอามะเขือเทศปาใส่กันกลายเป็นประเพณีสนุกๆที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ กฎง่ายๆคือปามะเขือเทศให้สนุกแต่ต้องบีบมะเขือเทศก่อนปาเพื่อไม่ให้เจ็บ นอกจากนั้นก็ปล่อยใจให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย เตรียมเสื้อผ้าเก่าๆที่พร้อมจะทิ้งแว่นกันแดดก็สำคัญ และที่สำคัญที่สุดคือเตรียมใจให้พร้อมเปียก เพราะคุณจะกลายเป็นมนุษย์มะเขือเทศแน่นอน หลังสงครามมะเขือเทศจบลงถนนจะกลายเป็นแม่น้ำมะเขือเทศ รถดับเพลิงจะมาฉีดล้าง และทุกคนก็จะกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มและกลิ่นมะเขือเทศ พร้อมเปียกแล้วหรือยังกดไลค์กดแชร์แล้วแท็กเพื่อนที่อยากไป La Tomatina ด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆจากทั่วโลก